ท่านรองสัญญาอนันต์ ท่านรองกฤชพรภูมิเพ็ง P8
อยู่ค่ะ
อยู่นะคะ
โอเคค่ะ ท่านสัญญาล่ะคะ สัญญาอนันต์ P3 ค่ะ
อยู่ครับ
โอเคค่ะ ท่านที่3ค่ะ ท่านรองบุญยวีปาข้างหง M1 ค่ะ กลุ่มดิฉันเอง ดิฉันเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงกลุ่ม M1
คุณอ่านค่ะ
ท่านสรรพสิทธิ์ศรีหาอินค่ะ ท่านรองปรีชาผ่องสนาม M5 ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะ ท่านรองพิสมัยวงปัสสาค่ะ M9 ค่ะ
อยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ท่านที่8ค่ะ ท่านรองภัทรศยาขันบุตรศรี M9 ค่ะ อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
มีท่าน
เราได้รับรายงานว่า จากฝ่ายวัดประเมินผลนะคะ ยังมีคะแนนบางส่วนที่จะต้องเติมเต็มนะคะ ก็รบกวนเรียนแจ้งว่าทั้ง 7 ท่านที่รับรู้รับทราบในรายชื่อแล้วก็ให้แจ้งท่านสรรพสิทธิ์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวทีม ICT ก็จะตรวจเช็คว่าจะดำเนินการอย่างไรเนาะเชิญทีม ICT เลยค่ะ เชิญค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.